เออได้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  แป๊บนึง วันก่อนอะไรวันก่อนวันก่อนอะไรครับ ไม่เล่นแล้วจัดไม่เล่นนอนนอนทำดิ ค่อยไปเล่นพรุ่งนี้ ลงดีกว่าเราหายเศร้าแล้ว ลงอะไรวะ คือลงลงอะไรอ่ะ ไม่ใช่เสื้อพี่หรือเสื้อจิ๋วด้วยเนี่ย ยังขโมยมาใส่ ลงลิ้นทะลึ่ง หล่อเลยอ๋อขอบคุณมากครับสวัสดีน้องมาร์คด้วยนะครับอุ้ยใครจะหล่อเท่าน้องมาร์คอยากให้น้องมาร์คโตอ่ะ หล่อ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  อุ้ยถ้าพี่หล่อเท่ามาร์คนะ พี่ไล่ปี้หมดแล้วเด็กในโรงเรียนเนี่ยจริงหลอกหลอกเย้หมดแล้วเลย มันติดที่หน้าตาไงมันไม่ได้ไง
ให้จัดการเหรอ อ้าวซื้อกูมาได้ไงอ่ะ
เอาเอาก็มึงก็เอามาเนี่ยกูก็ใส่หน่อย
แต่คนเหรอ
โอ้เดี๋ยวกูซักให้
เดี๋ยวใส่ไปข้างนอกฮะ
ใส่ไปไหน
อาบน้ำมัน
เดี๋ยวฟ้องฟ้องอยู่ใช่ไหมฟ้องพรุ่งนี้นะ bye bye นะ
ไปไหนเนี่ย
ดูหนัง
ผมไปด้วยดิ
ก็ไปกันหมดนี่แหละกูเคยทิ้งมึงปะ
จะดูเรื่องอะไร
ก็กูฮะ
จะดูเรื่องอะไร
ไอ้เมียพันเอก
ไม่เอาจะดูแหยม อะไรแหยมโคราชอะไร
อะไรนะ
แหยมอุบลอะไรอะ ฮะเรื่องอะไรแหยมอุบลราชธานีใช่ปะ
แหยมยโส
อ๋อ
อาแหยมอยากได้ดอกบัว
ผมยโสโอ้ยอย่าไปคุยมัน
เอาก็ยโส
หญิงยโส อย่างนี้ใส่ออกกล้องไหม ใส่อย่างเงี้ย
ได้ออกได้ไม่เป็นไร
เอาดิเอาดิเอาดิใครดึงด้วยเอา
มั่วไปหมด เอาเอามามึงมาเอา
มา
มา
เอา
เกงในไม่ใส่เอากูกล้าเลย
ไม่ใส่ เอาดึงหนึ่งสอง ออก เนี่ยอีไก่อีไก่อีไก่โอ้ถือว่าให้เกียรติกันเนี่ย
ใส่เดือนอะเฟเพลงอะไรครับ จัดสบายๆนะครับอย่าเก่งอะไรนะฮะน้องๆครับ
นั่งไม่คนเหมือนเหมือนพี่เจียวอ่ะ
ไว้นะ
อืม
ทำให้เธอต้องยิ้มทุกทีที่เดินสวนกัน ทำให้เธอต้องหวานทุกคำที่เอ่ยวาจา ทำให้เธอต้องซึ้งเวลาที่ฉันมองตาฉันจะบ้า
อยู่แล้ว
เหมือนเธอมี
เวทมนต์ ให้ใจ
เธอว่าให้เดือดร้อน
ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายอ้าว
ไม่เอาแล้ว
อาบน้ำเหรอ
เออ มาไปแล้วตอนก่อนไปเล่นเกม
ที่ไหนดูดิเปิดกล้องยัง
เฮ้ย
ฮะ
เปิดกล้องยัง
เปิดแล้วจะดูหน้าเหรอ รอแล้วเอา
เอานี่มันเป็นใครพี่อะ
ไม่เอาไม่ดูไม่ดู โอ้ยปวดปวดปวดแขนปวดไหล่
ก็กูอยากถอดกางเกงในว่ะมันรู้สึกว่าคับแทง คับไข่คับไปหมดอืม
อันไหน ไข่ตุ้งหรือว่า
นะยาว
หืม
อย่างนั้นไม่มีเมียติดหรอกติดหมด กี่คนกี่คนก็ติดหมด
เอาไม่ติดหรอกพี่ติด
ติด ติดเอด
เฮ้ยเอามันเป็นใครดิ
ฮะ
มันเป็นใคร
เออเดี๋ยวค่อยลองเดี๋ยวค่อย
เอาเลย
อืม
คนหน้าตาอย่างฉันนั้นมันต้องเจียมหัวใจ
เช็ดหน้าซะหน่อย
เก็บอาการเอาไว้แม้ใจจะสั่นรัวๆอยากจะให้ดาวฟ้าเห็นรู้มาว่าสักตัวก็ไม่กล้า
ไม่กล้า
เอ่ยออกไป เหมือนเธอมี
เวทมนต์ทำให้ใจฉันสั่นหรือว่าเคยรักใครเดือดร้อน
การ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 นอนดิ
ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ
โอ้ยนอนหมดก่อน
มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอนอยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอว่าหยุดน่ารักได้ไหม
ใจฉันกำลังลา
โอ้ เอาไงก็ดีแล้วกับหัวใจเอาไงก็ดีแล้วก็ความรักเธอทำให้ใจมันต้องคิดหนักแพ้เต็มเต็มพูดตรงตรงใจมันตะโกนว่ามันชอบ
หัวใจ
ชอบเธอ
เธอ พอเจอจริงๆได้ได้ยืนงงให้ทำยังไงใจมันถึง
ร้องรักเธอตรงตรง
ทำไมค่าซองเสียงเป็นอย่างเงี้ย
มึงมึงระวังผ้าห่มนะผ้าห่มผ้าผ้าผ้าห่มตรงนั้นอย่าอย่าไปปูนะจิวเดี๋ยวกูห่มเอง <laughs> จริงๆไปนะอาจจะโดนซอกไอ้ด้วยไอ้เหี้ย
เป็นเรื่องแล้วไง
อะไรไม่ก็เอาผืนกูไปก็ได้
ไม่ใช่
แล้วกูห่มไหนเนี่ยห้องอยู่ไหนเนี่ย
เออเออตัวเออตัวนี้ตัวตัวนี้ได้อยู่ตัวนี้ได้แต่ตัวนั้น
โอ้โลผมไหน
ตัวหน้า
มันดันไปนู่นเลย
อ๋อโอเค อาจจะมีสิ่งที่ไม่น่าไว้ใจ
อาจ อาจจะมีอาจจะเจอง่ามเจออะไรเงี้ย
อ๋อ
เอ้ยทำไมมันไม่เย็นวะมึงทำให้มันเย็นหน่อยดิ
เฮ้ย รีโมทพังเหรอ ใครไปปัดอย่างนี้วะ
แฟนจัดดีมหายไปไหนอ่าอ่าอ่าเดี๋ยวไปนึงนะครับน้องๆครับ
ปรับอะไร
อืมมึงเป็นมั้ยเนี่ย
มึงเปิดพัดลมด้วยพัดลมแอร์
จะทะเลาะกันหาว่าแสงเลเซอร์อะไร
ที่โน่นนี่เขาเหมือนเป็นนะ
นั่นน่ะ
เฮ้ย
พัดลมแอร์ด้วยมันไม่ มันไม่มันยังไม่เย็นเลยเปิดพัดลมแอร์มาก่อน
อาวีบูพอมีแบ็คเลย
เปิดเบอร์สาม
ใครเขาต้องเปิดพัดลมแอร์ที่มันมันก็ไม่เย็น
ตัวลองมึงไม่คิดว่ากูเหนื่อย
เปิดก่อนตอนแรกอะเปิดพัดลมแอร์ก่อน
เพลงอะไร ทำไมเธอถึงเออ ทำไมเธอ
เออเออเออ
แล้วก็ฟังก์ชันเดียวก่อนรถปิกอัพแหละรถยนต์เนี่ย
ไม่เคย
เปิดพัดลมก่อน
ทำไมเธอต้องซึ้งเวลาที่ฉันมอง
มันยังไม่เย็นเลย
เออใจเย็น
ตา ฉันจะบ้า
อ่ะ
อยู่แล้ว
อยู่แล้วเอ้า
เหมือนเธอมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อนหรือว่าเคยรักใคร
เหมือนเธอ
นั่งดิ
เดือดร้อน ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เธอไม่คิดในนาม อยากบอกเธอสักครั้ง โปรดนะขอวอ
เล่นเสียงเล่นเสียง
หยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลัง
เล่นเสียง
โอ้
เอาไงดีเราต้องใจเอา
ไงกันดีเลยเพราะความรัก
ใจฉันคิดหนักแท้แต่แต่งงงง ชอบเธอ
เธอ
ยืนงง
งง
งงอ่ะเฮ้ยหมวยจัดอยู่เหรอ
เบื่อป่ะ
คนไม่จำเป็น
อ๋อร้องได้เหรอ
เอาหูฟังมา
ไหน
ช่วยกันร้อง
เอา
จิวจะดูหนัง
ไม่เอาเอาขัดใจ
เอาหูฟังกูไปกูจะคุยโทรศัพท์
โอ้มันขัดใจพี่จอมากกว่า
ไม่คุยมึงอย่าเถียงเอา
อะไรนะ
มัน
เอา
โอ้
ขัดใจพี่จอ
คุยก่อน
กูบอกไว้
มากกว่า
อ๋อถ้า
กูไม่เอาละ
เอาหูฟังมา
เองร้องมันจะขัดใจพี่
นะกูเบื่อแล้ว
อืม
เอาหูฟังมา
เอาวะเขากู
เอาหูฟังมาก่อน
เธอเข้ามาเดี๋ยวเดี๋ยว
แอบแอบมาจัดนะครับน้องๆครับ อ้าว
เธอเข้ามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เธอเดี๋ยว เธอเข้า
น้องไม่ง่วงเหรอเขาถาม
ร้องไม่ห่วงไม่
การไปทำอะไรมาไม่หลับไม่นอน
ไปดูดมามา
ใครเป็นคนลอกฟอย
เป็นคนโลกบ่อย ไม่ลวก
พี่พี่พี่อะไร
พี่โดโดห้าศูนย์
โดโดอีกฉายาหนึ่งเขาชื่ออะไรพี่อะไรนะ
พี่ใหญ่
แม่มัน
แม่กู
เธอเข้ามากระชากหัวใจ
หัวใจ ตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกัน อยาก
อยากจะสานสัมพันธ์
กับเธอได้ยาวนาน
อยากอยู่เรา
อยาก เอาไว้ตรงนี้หยุดว่าเดียวนี้ตอนที่เราจ้องตากันนานๆพร้อมจะส่งสัญญาณว่าฉันชอบเธอแต่แล้ว
ฝันนั้นก็สลายไปในพริบตา
วันมันก็สลายเป็นใน พริบตา เมื่อมีคนเดินเดินเข้ามาจับมือเธอแล้วเดินจากไป ไม่อยากจะขัดใจตัวเอง ที่มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอคงเป็นไปไม่ได้
เพราะใจมันคิดไปไกลอยากที่จะดึงกลับแล้วจำเป็นต้องขาดใจตัวเอง คมตาลองแล้วหันหลังกลับ ปลอบใจว่าไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆไปฉันคิดว่าเธอนั้นมาเพียงคนเดียวเดินเพียงคนเดียวไม่คิดว่ามีใครอยู่แล้ว ไม่อยากจะขาดใจ
ตัวเอง
ตัวเอง ที่มันชอบเธอ
ชอบเธอไม่ให้ชอบเธอ
ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้
ไปไม่ได้ อยากจะดึงกลับแล้ว
กูถามพวกมึงจะทนฟังกันได้ยังไงเอาหวัดดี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 ตักด้วยค่ะ
เยี่ยมเขาบอกว่าเยี่ยม
อะไรนะเขาบอกว่าเยี่ยม
เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ถามสิเยี่ยมใครป่วยมาเยี่ยมทำไมพูดไป
นูเขานั้นๆเยี่ยม
อ๋อยกมือขึ้นอย่างนี้อ๋อ balance นะบอกว่าเยี่ยม
อ่ะแล้วยกแบบนี้อ่ะ
อ๋อเอาเฮ้ย
เดี๋ยวลองยก
คุย
เฮ้ยไม่ไม่
นี่อุดาพี่โด
เออจะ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 
เอาด่าถูกไหม
พี่โดให้ด่า
จองน้องก้ามไว้ก่อนได้ไหมพี่เอาพี่มันไปก่อนไหมคะหนูขา
พี่โดพี่โดมันด่าพี่โด
พี่แค่ถามว่าอย่างนี้อ่ะคืออะไร
เออไม่ไม่ได้
โอ้ย
เฮ้ย
มันด่าพี่โด
เฮ้ยมือเป่ามันต้องมาแล้ววะมา ขอบใจจริงๆมันต้องมาแล้ววะจ้า
เพลงอะไรนี่เพลงอะไร
ขอบใจจริงๆเอา
ขอบใจจริงๆขอโทษได้ไหม
มัน
จริงๆ เพลงนี้เราเป็นอยู่ ที่ชิงมา เอออด ฮะที่ชิง
นู่นเอ็มไปเป่านู่นเหรอ
<laughs>
แคนแคนอ่ะ
อ่าอ่านั่นไหน
แคนแคนได้ไหม
แค่ไหนแค่ไหน
เออนั่นแหละเป่าแคน
เป่าไม่เป็น
เป่าเป็นนั่งไป
พี่จอให้เป่าดังหน่อย
ใช่ครับ นั่งลง
เบาชิบหายถ้าจะเป่าเป็น โอ้จะพังแล้วพี่จอ
เอาแล้วปิ๊กพี่อยู่ไหนเนี่ยอ่ะเจอแล้ว
อยากขอบใจสักครั้ง
หัวเบา
ถึงขึ้นยังไงวะ
อยากขอบใจ
เอาไปเอาไป
ครั้ง
แล้วแล้ว
หนึ่ง
นั่งลงอย่าเสียงดัง
มาใกล้ๆพี่ แล้วมองหน้าพี่ ตันตาตันตา ตันตา
อยากขอบใจสักครั้ง หนึ่ง ถึงคนที่เคยซึ้ง
ใจ
ใจ สุดท้ายก็จากกัน
กันไป
และเหลือทิ้งไว้เพียงแค่ความ
ทรงจ
ทรงจำ อยากขอบใจที่สอนให้
ำให้
ยาระบายนอน
ฝันและไฟจนชื่น
ช่ำ
เอายาระบาย
และสอนให้เจ็บให้จำ
จำ
ให้จำบทเรียนที่แพงเหลือหลาย
บางส่วนที่กูนะ
เอาเอา ถ้า
นี่เรื่องใหม่
ครั้งนี้
กูก็กะจะอาร์ตซะหน่อย
ไม่มีเธอลวงหลอกไว้
ฉันนี้คงงมงายเห็นรักดีเกินไปไม่มีวันจะรู้ ไอ้ฉันเจ็บ
ครั้งนี้
ครั้งนี้ ฉันมีเธอเป็นดัง
คู่
สอนฉันให้เขา
ใจ
รักเราเป็นเช่น
ไร
ขอบใจ
ที่เธอจริงๆ ร้องผิด
ถ้าหากครั้งนี้ ไม่มีเธอลวงหลอกไว้
ได้
โอ้ ฉันนี้คงงมงายเห็นรักดีเกินไปไม่มีวันจะรู้ เอากันนะไอ้ฉัน
เจ็บครั้งนี้
ฉันมีเธอเป็นดัง สอนฉันให้เข้า
ใจ
รักเราเป็นเช่น
เช่นไร
ขอ
ใจเธอจริง
ฉันแพ้จนเข้าใจ รักเราเป็นเช่นไร
ๆเช่นไร ขอบใจ เธอจริงๆเออไม่มีมันพูดผิด
จริงๆไม่มีคำว่าเธอนะ อันนี้พูดเหรอไม่ได้ร้อง
เออไม่เป็นไรหรอกมันพูดเฉยๆ
ไอ้นึกว่าพูด เอาเพลงอะไร ทำไมกูร้อนจังวะ
ไม่โดนแบบ ไม่เกี่ยวมันยังไม่มามันเปิด
แตะโน้ตทุกตัวจริงๆ
เปิดพัด ไปเดินหน้า
<laughs> เป็นเด็กที่มีพรสวรรค์นะครับผมครับ
แป้ง
นะฮะแต่ลักษณะแล้วดูน่าจะเป็นน่าจะน่าจะทะน่าจะนรกมากกว่า
พันพอนะ
อยากฟังแรปก้านเดี๋ยวให้ก้านแรปให้ฟังครับไม่หลับไม่นอนนักก้านไผ่สัน
พี่โด
อ้วนแล้วแดกอย่างเดียวไงแดกแดก
ได้ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเอาอีกนะ
แดก
กูท้องแน่เลยสัส
ฮ่าฮ่า
ผมเริ่มหล่อแล้วนะ
มันมันหล่ออยู่แล้ว แต่ความหล่อนี่กูไม่เคยเถียง
โอ้แท้โอ้ท้าด้วยท้าด้วยคนดัง ท้าด้วยไหม
เบื่อว่ะไม่รู้จะร้องเพลงอะไรแล้วจริงๆนะครับนี่
อ๋อ คนไม่จำเป็น
เอาได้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 คนไม่จำ
แต่ต้องช่วยกันร้อง
เอาครับผมครับ
อ๋อพอต้องถูกเยอะเออ ไอ้โดนทับแป้งมา
ไม่หล่อหล่อหล่อ ชื่อด้วยนะครับ
โอ้ขาว
มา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 
อยู่ตรงนี้ อยากเป็นคนที่เธอ
ท็อปให้พี่อาร้องพี่จาดพี่จาด
ต้องกา ร
พี่จาด
เปลี่ยนแปลงตัวอ๋อไปไหนแล้ว
เอาพี่โดแม่ลง
มานี่ก่อนแป๊บนึง
อ่ะร้องดิ
เดี๋ยวมานี่
หมายถึงอยู่ตรงนี้
อ่ะพี่ให้เองนับจุดตรงกางเกงพี่มีกี่จุด อะไรเสียงอะไร
เสียงตด มันมันมันเหม็นว่ะ
ฮะ
มันเหม็น
อ่ะตดที่ไหนหอม
โอ้โห
เอาแล้วไปไหนเอาแล้วไปไหน
ยาดมบอก ไม่ได้ไปไหน
เออมาฟังดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เอาไปไหน
อยู่ตรงนี้ อยากเป็นคนที่เธอต้องการพยายามเปลี่ยนแปลงตัวให้ดีขึ้นมาอยากให้เธอรู้ ความจริงข้างในว่าฉันรัก เธอมากเพียงใด ใจสุดท้ายผ่านมานานแสนนานเท่าไรยังคงรอยังลองทุกวิธีทุกทางเธอไม่เคยเห็น ฉันใน เป็นเพียงลม ไม่มีตัวตน ทำให้รู้
ว่าอะไรก็นั้นไม่เข้าใจ
ทำให้รู้
ทำอะไร อย่างนั้น
ก็ไม่มี
มีความหมาย
เพราะคนไม่
จำเป็นก็ไม่ควรอยู่ตรงนี้
เพราะฉันภายในใจจะรักเธอแค่น้อยเพราะคนไม่จำเป็นก็ไม่ควรอยู่ตรงนี้ก็ฉันนั้นเข้าใจดีว่าเธอไม่ต้อง
การ
ยอมจากไป เพราะน้ำตาเป็นคนที่ไร้ค่าเพราะเป็นความจำเป็น
ที่ไรค่า จำเป็น นั้นคนไร้ค่า
ก็พอรู้
หมาแล้วปากดี
ทำให้รู้ว่าทำอะไร ทำให้รู้อยู่ไปก็ไม่มีความหมายเพราะคนไม่จำเป็นก็ต้องเดินจากไป ถึงแม้ว่าภายในใจจะรักเธอแค่ไหนเพราะคนไม่จำเป็นก็ไม่ควรอยู่ตรงนี
เป็น นี่นี่นี่
้ ก็ฉันนั้นเข้าใจดีว่าเธอไม่ต้องการ
เนี่ยกูอยากรู้ว่า
การการการ
ยอมจากไปเพราะน้ำตาเป็นคนที่ไร้ค่าเพราะเป็นความจำเป็นของคนไม่จำเป็น
อ๋อตา จำเป็น
มาเรามาเป่ากันหน่อยเอออ่ะขอมือชิงหน่อยนะครับอ้าว one two three four เดี๋ยว มันช้าไป
โอ้โห
เร็วกว่านี้อีก เร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อยมาเร็วๆหน่อย
มันเหนื่อยอ่ะเดี๋ยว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  มันยังไม่พร้อม
one two three four
แรงเกินไป
พอแล้ว
ให้เป่าแบบจังหวะเมื่อกี้
พอแล้วมันดึกนะครับสงสาร
จังหวะจังหวะเมื่อกี้โคตรเฟี้ยว
สงสารน้องเขาอยู่ นะครับ เอาเอาเพลงเศร้าๆมาเพลงเศร้าๆมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาวิกมาให้หน่อย
มันมันมันคันมา
ไม่ไม่ไม่
โอ้มันคัน
กูเล่นไปแล้วช้าๆนะเอามาช้าๆเศร้าๆนะเศร้าๆนะ
เศร้าๆคืออ๋อ
เออเป่าช้าๆไป
เอ้ามันเป็นไรของ
เป่า
เอา
เป็นเด็กน้อยแค่ตัวดำๆคงชื่อการโวโซเลนเอาแล้วมันจะหัวเราะทำไมล่ะ
มันตลกร้องใหม่ร้องใหม่มันตลก
บ้าๆบอๆนะครับอย่าไปคิดอะไรมากนะครับวันนี้
พยายามจะทำวิธีต่างๆให้เธอนั้นรักฉัน พยายามทุกวันมอบให้ทุกอย่างที่
อ่ะมาผมง่วงแล้วไปมา
ไปนอนไปนอนนอนนอน
นอนนอนกัน
มันจะฟังเพลง
เหมือนเดินบนสะพานที่มีปลายทางคือใจ ของเธอ และก็คิดแล้วว่า จะนำมารักแท้
เฮ้ยเฮ้ย
ไปให้
นอน
แต่ทำไม เดินมาเนิ่นนานไม่ถึงสักที แต่ทำไม มองดูเส้นทางเหมือนยาวออกไป อยากรู้ว่าฉันต้องทำตัวอย่างไร อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะไกล บอกที อีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียที มีสิ่งใดที่อาจทำให้เธอสนใจได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย ขอบคุณไดไอด้วยนะครับนะฮะจากทีมงานโดห้าศูนย์ครับ ยังมีคิดยอมแพ้ฉันเพียงแต่อ่อนล้าก็เท่านั้น ภายในใจยังคงรักเธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน แต่คงจะดีไม่น้อยถ้าเธอบอกให้ฉันได้รับรู้ว่าไงความในใจของเธอเหตุผลต่างๆที่ยังซ่อนไว้ ว่าทำไม เดินมาเนิ่นนานไม่ให้ทุกคนพิมพ์สีเลยครับพี่มอสฮะว่าทำไม มองดูเส้นทางเหมือน อยาก ต้องทำตัวอย่างไร เอาว่าไงไม่รู้อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะไกล บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียที มีสิ่งใดที่อาจทำให้เธอสนใจได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมายอกหักไม่เป็นไร อกหักไม่เป็นไร ก็อยากจะบอกเหมือนกันนะครับว่า
ไทยไม่ลั่นวิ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 น อ่าโอเคลดไปก่อนนะครับง่ายดีนะครับไม่ต้องสืบไม่ต้องถาม เอาเพลงอะไร อยากฟังเพลงอะไรครับ อยากฟังเพลงอะไร
ตรงเที่ยงขอบฟ้า
ทำไมต้องชอบเต้นแท่งขอบฟ้าจังวะ ขอคนไม่มีแฟนครับอ๋อ
ถ้าเกิดตรงเที่ยงขอบฟ้าผมจะอัดคลิปนะ เฮ้ย
หมายกหาง อู้เพลงเพลงอะไรหมายกหาง คนไม่มีแฟนอยากใจสมาพิเศษ
ขอโทษ
ขอโทษอันเฟนเหรอ ขอโทษเหรอ
จริงๆ
อันนั้นมันขอบใจจริงๆ
ขอโทษ ขอโทษมันก็เป็นแบบนี้
อ๋อ
เคยฟังไหม
อ๋อ
ในชีวิตเคยมีคนผ่านมาสวัสดีจ้ะแต่ว่าเขาเข้ามาและผ่านไปสวัสดีจ้ะ หัวใจนี้ไม่มีใคร ไม่ว่ารักฉันมีให้กับใครบทสุดท้ายก็ลงแบบเดิมคือช้ำใจสวัสดีนะคะ กลับมาทุกครั้ง ฉันเหมือนคนโชคอยากฟังเสียงไทย ทุกครั้งพี่ติ๊กไหม
พี่ติ๊กชิโร่
ฉันเหมือนคนโชคร้ายที่โดนสาปไว้ ให้พบแต่ผิดหวัง
พี่แอดคาราบาวครับผม
ขอเป็นเธอได้ไหมช่วยโปรดคำสาปลาย คำนั้น
พี่ปูพงศิษฐ์
ช่วยฉันให้เจอรักเสียทีอยากโดนเป็นเจ้าของอยากมีคนจับจองพี่กบแท็กซี่แม้เธอได้ครอง เจ้าของใจ จะคอยให้ความรักพี่แบงค์จะดูแลอย่างดี ที่เธอทำให้ฉันมีทางเธอ
พี่กบแท็กซี่
เป็นคืนนี้ คนไม่มีแฟน
พี่กบแท็กซี่
อาจจะเคยเสียใจมามากมายพี่ป้อมแต่ว่าฉันนั้นยังไม่ท้อใจ พร้อมจะรักไม่กลัวช้ำอภิป้างนักคาลินกิ่งสันเพราะว่าฉันมั่นใจในสิ่งดี
พี่กบแท็กซี่
สิ่งที่ฉันพูดไปกับสิ่งที่ฉันท
พี่กบแท็กซี่
ำจริงใจ
พี่ตูนบอดี้สแลมครับผม
ทุกครั้ง ฉันเหมือนคนโชคร้าย
จะหมดแล้ว
ที่โดนสาปไว้ไรคนชายทุกคน พบแต่ผิดหวัง
โปเตโต้
พูดเมื่อพูดเดชอุดม
เอาละ
ขอเป็นเธอได้ไหม ช่วยปลดคำสาปลาย
ปล่อยไป
คำนั้น ช่วยฉันนี่จะรักเสียทีพี่อิดมองไฟ
ปล่อยไปเยอะๆเลย
อยากเดินเป็นเจ้าของ อยากมีคนจับจอง แม้เธอได้ครอบครอง โอ้โหกูจะสำลักแป้งตายแล้วเนี่ยแม้เธอได้ครอบครอง ให้เจ้าของใจดวงนี้จะคอยให้ความรักจะดูแลอย่างดี
พี่เสกโลโซครับผม
ที่เธอทำให้ฉันไม่ต้องทน
เสกโลโซขอได้
เป็นคนนี้ อีคนไม่มีแฟนโอ้ เออ อาดาวบ้านดอน อาดาว อาดาว
อาดาวแทงบอลอยู่
โอ้โห โอ้โหเฮ้ยมันมีเงินแทงบอลว่ะเฮ้ยว่ะ
อยากเป็นนักกีฬาก็เป็นไป
เฮ้ยมันมีเงินแทงบอลว่ะ
อะไร
เออว่ะมันมันมีเงินแทงบอลว่ะ
เติมอยู่
อาจจะเคยเสียใจมามากมายชวนเมียกูจะเล่นบอลนะนะนะ
เมียพี่คนไหนอะ
เดี๋ยวว่าฉันนั้นยังน้องเมียไงพอใจ พร้อมใจรักไม่กลัวเธอ
มีพี่โตซิลิฟู
อภิโตซิลิโฟ
ท่อนต่อไปร้องก่อนเลย
ก็เพราะฉันมั่นใจในสิ่งนี้อภิโต
ได้ปะ
เอามา
ไม่เอาไม่เอาแล้วเขินเขิน
อาดาวบ้านดออาดาวอาดาวดาวดาว เดี๋ยวอาดาวค่อยมาอยากโดนเป็นเจ้าของดีกว่าฉันมั่นใจในสิ่งดีสิ่งที่ฉันพูดไปกับสิ่งที่ฉันทำ จริงใจทุกครั้งเดี๋ยวอาจารย์ไข่มาเรียนตรงหน้าฉันเหมือนคนโชคร้ายที่โดนฝากไว้สอนเพชรเฮ้ยพบแต่ผิดหวัง อภิปัง
เธอเป็นเธอได้ไหม อยู่บอกกันตอนไหน กันนั้น ช่วยฉันให้เธอแล้วเสียที
อาดาวอาดาว
อยากเธอเป็นเจ้าของอยากมีคนจับจองไหน แค่ใจที่ครอบครองจะมองใจตรงนี้
จะดูแลอย่างดี ที่เธอทำให้ฉันไม่ต้องทนเป็นคนนี้ คนไม่มีแฟน
เคยไม่มีแฟนเป็นนะผมร้องเพลงนี้วะ
เสียงเสียงพี่กำลังขึ้น
เฮ้ยแบตกูจะหมดน่ะ